ล้วงเรื่องเล่าส่วนหนึ่งของรายการตีสิบเดย์ในวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปี ผมสัมภาษณ์แขกรับเชิญผ่านหน้าจอโทรทัศน์มาเกือบ สี่พัน เรื่อง แต่ว่ามีหนึ่งเรื่องราวฮะที่อยู่ในความทรงจำของผมมาโดยตลอด นั่นก็คือการได้สัมภาษณ์แขกรับเชิญท่านหนึ่งฮะที่เขาติดต่อเข้ามาที่รายการของเรา สารภาพว่าตัวเองเป็นฆาตกร เพราะว่าฆ่าคนตาย แต่ว่ากลัวโดนวิสามัญฆาตกรรมฮะ จึงอยากจะขอมอบตัวกลางรายการของเรา นั่นคือเรื่องราวที่น่าประทับใจและก็เป็นความทรงจำของคนทำโทรทัศน์อย่างผมเป็นอย่างมากว่าเรื่องแบบนี้มาเกิดอยู่กับรายการของเราได้อย่างไร แต่เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ ไปชมฮะภาพเป็นอย่างไรเชิญครับ
เมื่อความแค้นจบลงด้วยการ ฆ่า จุดจบของฆาตกร คือ นรกในใจ
เราถามคุณจักรพันธ์หลายครั้งเหลือเกินว่าคุณจักรพันธ์ เป็นผู้ร้ายและต้องการมอบตัวจริงหรือไม่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นผู้ร้ายและต้องการมอบตัว
จริงครับ ผมเป็นผู้ร้าย ตัวจริงครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นไปทำอะไรผิด
ผมไปทำงานไปรับเหมา กับบริษัทก่อสร้าง งวดที่สามผมจะไปเบิก เขาบอกว่าค่อยค่อยเบิกงวดที่สี่ ผมว่าทำไมอ่ะต้องเอาไปจ่ายลูกน้องแล้ว ลูกน้องเขาต้องกินข้าว เขาบอกว่าไม่ให้มึงจะทำไมกู ตอนนั้นเขาโหดกับผมมาก เขาใจดำมากๆ โหดกับผมมากๆเลย จัดเตรียมลูกเอาปืนมาล้าง แล้วก็เอาลูกมาล้างใส่แม็กไปสามสิบนัด เต็มแม็กเลย เขาก็เดินไปแล้วก็เรียก คนที่โดนยิงว่าไอ้ทิศพอเขาหันก็ ยิงเลย
ใช่ครับผู้กำกับครับ
ครับ
ยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวตามหมายนะครับ
ครับ อย่าเล่นเลยเจ็บ
จากวันนั้นที่รายการของเราเป็นสื่อกลางในการส่งเขาเข้าห้องขังเพื่อรับโทษที่เขาก่อขึ้น ซึ่งก็เป็นเวลาประมาณ สิบ ปีนะฮะที่เขาชดใช้กรรมอยู่ในเรือนจำ และมาจนถึงวันนี้ ท่านผู้ชมฮะเขาพ้นโทษออกมาแล้วครับ เราก็เลย อยากจะขอเชิญเขา มาพูดคุยกับเราตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง พบกับเขาครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับจักรพันธ์ตั้งสวัสดิ์เมืองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณคุณวิทยวัฒน์
ปรบมือได้ครับ
สวัสดี ผู้ชมด้วยครับ
เป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าผู้ร้ายกลับใจ กลับใจก่อนที่จะถูกจับด้วยซ้ำไป
ครับ
คุณจักรพันธ์สบายดีเนาะ
ครับตอนนี้สบายดีครับ
ก็เปลี่ยนไปหน่อยนึง ไม่ไม่ได้มาก
ครับแก่แก่แก่ขึ้นนิด
แก่คือ สรุปว่า ติดอยู่กี่ปีครับ
ประมาณสิบปีครับ
แต่ว่าศาลท่านตัดสิน กี่ปี
สามสิบสามปีสิบแปดเดือนครับ
โอ้
ได้อภัยโทษจากในหลวง
ทั้งหมดกี่ครั้ง
ห้าครั้งครับ
โอ้สุดยอด
ก็
แสดงว่าเป็น
โชคดีมาก
เป็นผู้ต้องขังชั้นชั้นเยี่ยม
ชั้นชั้นเยี่ยมครับ
ชั้นจากสามสิบสามปีกว่าๆเหลือแค่สิบปี
ครับ
เนาะออกมาแล้วกี่ปีครับ
ออกมาได้ประมาณเดือนสิงหานี้ก็ครบสามปีครับ
อืมออกมาได้สามปีแล้ว
ครับ
แต่สาเหตุที่เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นเพราะรายการทอล์กในตำนานทอล์กในตำนานคือรายการหนึ่งของ Channel ของเรานะฮะ twenty twenty Entertainment ใน YouTube ครับ เรามีรายการทอล์กในตำนานก็คือทอล์ก ที่เป็นที่น่าประทับใจของท่านผู้ชมในยุคเก่าๆตั้งแต่สี่ทุ่มสแควร์จนกระทั่งมาถึงตีสิบ เราไปโพสต์อยู่ในนั้น ทอล์กในตำนานในนั้นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้แหละครับ มีผู้ที่เข้าไปคอมเมนต์ สามพัน กว่าคอมเมนต์เห็นบอกว่าคุณจักรพันธ์ก็ได้รับกำลังใจ จากตรงนี้ด้วย
ก็ดีใจครับที่ได้มานั่งตรงนี้อีกครั้งหนึ่งได้ออกมาสู่สังคมได้ผ่านช่วงเวลาร้ายๆมาได้
สิบกว่าปีที่ออกมาพอออกมาเดินถนนอยู่แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นไงชีวิตเรา
รู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์แต่ว่ามันเป็นสังคมที่แปลกแล้วอะไรมันเปลี่ยนไปหมดถนนหนทางเปลี่ยนต้นไม้บ้านช่องห้องหอเปลี่ยนไปหมด แม้แต่ลูก ผมติดคุกตอนลูกชายได้เดือนเดียวกลับออกมาลูก อยู่ป สี่ครับ
โอ้โตแล้ว
โตโตเลย
ท่านผู้ชมฮะเราจะย้อนกลับไปดูนะฮะคุณจักรพันธ์ติดต่อทางรายการของเรามาเพื่อขอมอบตัว
กำลังใจ
บอกว่าตัวเองนั้นเคยฆ่าคนตาย แล้วก็หลบหนีคดีอยู่สองปี เขาบอกว่าเขาทนนรกในใจไม่ไหว เขาจึงหาทาง มอบตัว บรรยากาศในการสัมภาษณ์ในวันนั้นจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันครับเชิญครับ
ทำไมถึงติดต่อรายการตีสิบเพื่อจะมอบตัวต่อหน้ากล้องและผู้ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชน เปิดเผยหน้าเปิดเผยตาอย่างนี้
อันที่จริงผมตัดสินใจจะมอบตัวอยู่ตั้งหลายครั้งแล้วครับ ผม มีโอกาส หลายครั้งที่จะเดินไปที่สถานีตำรวจตอนที่หนีอยู่บุรีรัมย์ผมก็ทบทวนคราวนี้ผม คงจะหนักแล้ว นี่ถ้าผมยังอยู่ต่อไม่มีใครห้ามผมว่าผมต้องโดนประหารชีวิตแน่ตอนนั้น ผมก็ได้แต่นอนนึก
แล้วมาคิดได้ตอนไหนว่าต้องมอบตัวสักที
มาคิดได้ตอนตอนที่ผม คงจะหมดงานแล้วแล้วก็ สำนึกด้วยว่ามันมันลำบากมากแล้วผมลำบากมากผมคิดถึงบ้านผมคิดผมคิดแผ่นถึงแผ่นดินแม่ผมคิดถึงบ้าน
กลับบ้านก็ไม่ได้
ครับ
ทำไมถึงกลับไม่ได้ครับ
ผมต้องหลบหนีตลอด
ตำรวจรออยู่ที่บ้านหรือเปล่า
รอครับ
คิดถึงแม่ด้วย
รอเยอะเลย
คิดถึงแผ่นดินแม่หรือคิดถึงแม่
คิดถึงแม่ครับ
คิดถึงแม่ด้วย
ครับ
จำความรู้สึกวันนั้นได้ไหมวันที่เล่าเรื่องนี้ในรายการน่ะ
จำ จำได้ครับ
ตอนนั้นอะไรที่ผ่านมาเห็นร้องไห้ด้วย ตอนนั้นทำไมถึงร้องไห้
คนน่ะความรู้สึกแรกถ้าเกิดเรื่องร้ายที่สุดของชีวิตทุกคนมักจะนึกถึงแม่ ก็เลย คิดถึงแต่แม่คิดถึงคำพูดแม่แม่จะพูดกับผมว่า มึงอย่า ทำให้แม่ ต้อง เจ็บ แม่เลี้ยงเองมายุงยังไม่ให้กัดเลย เองอ่ะต้องรักษาตัวเองให้ดี เป็นคำพูดที่ดีมากของแม่
อืม อืม
ผมจำมาตลอด
ดูดิฮะมาเล่าอีกทีก็ยังเนาะ
ครับซึ่ง
ก็ก็ยังซึ้งๆจะร้องไห้จะร้องไห้อยู่
เมื่อก่อนไม่เคยนึกถึงแม่พอชีวิตลำบากสุดจะรู้สึกรักแม่มาก
อีกหนึ่งเหตุการณ์ท่านผู้ชมฮะที่เรียกน้ำตาที่เกิดขึ้นบนเวทีในวันนั้น นั่นก็คือการได้พบกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณจักรพันธ์และคุณแม่ ที่เขาบอกว่าเขาคิดถึงมากที่สุด จนถึงวินาทีนั้นเขาไม่ได้เจอเลยเกือบสามปีตลอดเวลานั้นตัวเองคิดถึงแต่แม่จึงอยากที่จะเข้ามอบตัวเพื่อจะได้พบแม่เขาไม่รู้ฮะ ตอนนั้นเป็นเซอร์ไพรส์จากรายการของเราว่าคุณแม่นั่งฟังอยู่ตั้งแต่ต้น จะจบครับ
กี่ปีแล้วที่ไม่ได้เจอแม่
สองปีกว่าครับ
แม่รู้ไหมว่าเราฆ่าคนตาย
ตอนนั้นแม่ก็ยังไม่รู้ครับ
วันนี้ครับคุณจักรพันธ์จะได้เจอแม่นั่งอยู่ตรงนั้นฮะเชิญครับคุณแม่ครับเชิญครับ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
แม่
คุณแม่ทราบไหมครับว่าลูกไปฆ่าคนตาย
ไม่ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เหรอครับ
ค่ะ
แม่รู้ไหมครับว่าวันนี้ลูกจะมอบตัวฮะ
รู้ค่ะ เขาโทรไปบอกว่าเขาจะมอบตัว แม่ก็ ดีใจเหมือนกันให้เขาได้รับกรรมที่เขาได้ชดใช้ไว้เมื่อก่อน เมื่อเขาหมดกรรมเมื่อไหร่นะ จะได้ไปอยู่ที่บ้าน และช่วยแม่ ทำมาหากินค่ะ
อืม
จริงเหรอ ไม่บอกแม่เลยเหรอหนีไปสองปี
บอกไม่ได้ครับ
ทำไมถึงบอกไม่ได้
โทรศัพท์ เขาติดตามได้เจ้าหน้าที่เขาติดตามได้
อ๋อ
ผมโทรครั้ง
กลัวเขาย้อน
ครับผมโทรครั้งหนึ่งผมต้องหักซิมทิ้ง แล้วก็ไปซื้อซิมใหม่แล้วก็เอามาใส่ตอนนั้นเวลาซื้อซิมเขายังไม่ใช้บัตรประชาชน
อ๋อ เออแล้วแม่ก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองอะไปฆ่าเขาตาย
ครับ
โอ้โห เนี่ยฮะคือชีวิตนะครับยิ่งกว่านิยายจริงๆแล้วทุกวันนี้คุณแม่เป็นยังไง
แม่สบายดีครับ
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วคุณแม่
น่าจะเจ็ดสิบสี่แล้วครับ
เอาเลยโอเค อืม ท่านผู้ชมฮะและวินาทีที่บีบหัวใจมากที่สุดในวันนั้น หนีไม่พ้นตอนที่ตำรวจมาถึงสตูดิโอของเรา ผมเองก็ตื่นเต้นฮะ เพราะว่าต้องโทรไปบอกตำรวจให้มาจับผู้ร้ายที่นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ย ไปชมครับ ว่าเป็นยังไง
ผมจะโทรแจ้งให้มารับตัวเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
มั่นใจแล้วนะฮะ
ครับ
ต่อหน้าผู้ชมหมดแล้วนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผู้กำกับชาญหรือเปล่าครับ
ครับ
ผู้กำกับชาญผมมิตรวัฒน์สุนทรวิเนศนะฮะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโทรจากรายการตีสิบนะฮะตอนนี้
ครับผม
ผู้ร้ายที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้บัดนี้ได้เดินทางมาแล้วแล้วก็พร้อมที่จะมอบตัวแล้วนะครับ
ครับ
จะใช้เวลาประมาณนานเท่าไหร่ครับผู้กำกับฮะ
ไม่เกินสิบห้านาทีครับผม
สวัสดีครับ อยากพูดอะไรกับคุณแม่เพราะว่าจากนี้ต่อไปอาจจะ ไม่ทราบว่าจะได้ถูกตัวกันหรือเปล่า
ก็ได้เจอแม่ ครั้งแรก ในที่จากมาหลายปี วันนี้ก็ต้องจากอีก เดี๋ยวก็เจอกันแน่นะ ผมลูกชาย ผมลูกแม่ เกิดจนตายก็ลูกแม่
ก็แม่ก็ยังดีใจที่เห็นลูกเขาปราณี สั้นของแม่ของใจดำนะ
ครับ แม่อดทนนะ ผมทนได้นะ ครับผมพร้อมแล้วครับ
ครับ เชิญครับ เชิญครับผู้กำกับฮะ
วินาทีนั้นตอนที่ผมโทรศัพท์ความรู้สึกอะไรที่มันแวบเข้ามา ในความรู้สึก
ความกลัวครับ อยากให้รถวิ่งช้าช้า อย่าให้มันถึงง่ายๆ แต่ความกลัวที่
อืม
ต้องยอมรับมันให้ได้ ถึงจะกลัวยังไงเราก็ต้องเผชิญกับมัน
กลัวอะไรก็เราตัดสินใจมอบตัวแล้วว่า
กลัวในคุก
อ๋อ
<laughs> คนไม่เคยพบ
กลัวว่า
ครับ
ชีวิตเราจะเป็นยังไง
สิ่งที่ ครับ
ในคุก
ครับ
อืมเนี่ยฮะผู้ที่กระทำความผิดสิ่งที่กลัวก็คือกลัวสิ่งที่ไม่รู้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของตัวเองในเรือนจำนี่คือความรู้สึกชัดเจนของคนคนหนึ่งนะฮะพอเสียงไซเรนมาก็ก็กลัวเลยนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมฮะความตื่นเต้น ยังไม่ได้จบอยู่เท่านั้นนะฮะ ยังมีบางอย่างที่พลิกผันจนทำให้คนในสตูดิโอนับร้อยๆคนในวันนั้นถึงกับช็อกร้องฮือออกมาเป็นเสียงเดียวเลยนะครับ เราจะขออนุญาตย้อนเทปกลับไปก่อนหน้านั้นอีกนิดหนึ่งนะฮะตอนก่อนใส่กุญแจมือ เพื่อไปฟังการอ่านหมายจับของตำรวจคือก่อนที่จะจับทุกครั้งนะ ตำรวจจะต้องอ่านหมายจับก่อน ที่คนนี้ฟังแล้วเขารู้สึกยังไง เดี๋ยวมาถามกันฮะ เชิญครับ
ผู้ตายชื่อนายอนันต์ฐานสินเพิ่มใช่ไหมครับแต่เหมือนว่าเท่าที่สอบทราบเบื้องต้นโดยที่ผมไม่ได้เห็น หมายจับเหมือนว่าผู้ตาย ในที่สุดแล้วไม่ตายใช่ไหมฮะ
ยังไม่ตายครับ
ยังไม่ตายครับ ฉะนั้น หมายจับใบนี้คือหมายจับ ในฐานะอะไรฮะคดีอะไรฮะ
ในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับ
พยายามฆ่า
ใช่ครับ
หมายความว่าฆ่าแต่ไม่สำเร็จประมาณนั้นหรอฮะ
ครับผม
วันนี้คุณอนันต์ซึ่งในที่สุดไม่ได้เสียชีวิตจริงๆเขามาอยู่ตรงนี้แล้วพร้อมที่จะเจออยากเจอเขาไหมครับ
อยากเจอครับ อยากคุยด้วยครับ
เห็นบอกว่าอยากจะขอเข้ามาเขาด้วย
ครับ อยากขอขมาด้วย
มาแล้วครับคุณอนันต์ครับนี่คุณอนันต์ตัวจริงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ผมรู้จักเขาดูแลงานให้ผมก็เขาเป็นคนอ่านแบบอ่านอะไรให้ผมอยู่ผมก็ขอกราบขอขมาพี่อนันต์
แน่นอนครับ
ต่อหน้าผู้ชมและทางรายการนี้
เขาจะขอกราบคุณอนันต์ก็
พี่อนันต์ผมขอโทษนะครับ
ช็อกไหมไม่รู้จะถามยังไงช็อกด้วยความดีใจหรือเปล่าว่าคุณอนันต์นั้นไม่ตายอะไรที่วิ่งเข้ามาในสมองเรา
ผมได้มีโอกาสที่จะขอขมาเขา โดยโดยที่ผมไม่ได้มีโอกาสขอขมาศพเขา
อืม
แต่ผมได้ขอขมาชีวิตเขาจริงๆเป็นการอโหสิกรรมให้ตั้งแต่บัดนั้น
อืม
ก็ถือว่าผมโชคดีไป ไม่งั้นผมอาจจะติดกรรมถึงชาติหน้าเขาอาจจะมายิงผมกลับก็ได้ชาติหน้า
อืม คุณจักรพันธ์ได้บทเรียนอะไรบ้างเมื่อกลับมาแล้วมาย้อนดูภาพเก่าๆที่ได้รับการบันทึกเอาไว้อย่างชัดเจนชัดแจ้งที่สุดได้รับบทเรียนอะไรบ้าง
ชีวิตความเป็นชีวิตของมนุษย์เนี่ยมีมีบทบัญญัติของบุญและบาป เป็นผู้กำหนดนะครับมีจริงนะครับคำว่านรกในภาพที่เห็นที่พระเล่าให้ฟังอ่ะ เป็นแค่เรื่องเล่าแต่ถ้าคุณไปสัมผัสในคุกจริงอ่ะ นั่นแหละครับนรกแท้จริง
ได้ได้สติอะไรยังไงบ้าง
ถ้าคิดจะทำอะไร ลงไปในทางที่ผิดให้นึกถึงบุญกับบาปไว้ก่อน
ในที่สุดก็ออกมาแล้ว
ครับผม
สิบปีผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว ไม่งั้นก็จะต้องโน่นนะอีกยี่สิบกว่าปี
ครับผม
กว่าที่จะได้ออกมาแต่นี่ก็ได้ออกมาแล้ว
ครับ
จากการได้รับพระราชทานอภัยโทษจากการที่
ครับเป็นบุญคุณใหญ่หลวงของแผ่นดินครับ
เป็นบุญคุณใหญ่หลวงสำหรับตัวคุณจักรพันธ์ด้วยนะครับ
ครับใหญ่หลวงมากครับ
ท่านผู้ชมฮะนี่แหละครับความชัดเจนอย่างหนึ่งที่เรารู้นะฮะ ว่าสวรรค์ในอกนรกนั้นอยู่ในใจจริงๆและส่วนหนึ่งที่หนีความจริงไม่พ้น นั่นก็คือ บุญนั้นจะต้องได้รับ และบาป จะต้องได้รับการชดใช้เป็นเรื่องราวที่คลาสสิกในความรู้สึกของผมจากการทำรายการของผมมาตลอดสามสิบกว่าปี นี่คือเทปสุดยอดในดวงใจของผมที่บ่งบอกให้คนได้เห็นชัดเจนถึงบาปบุญคุณโทษครับ
ผมขอกล่าวอะไรสักนิดกับสังคมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็ ขอโอกาส สังคม ให้โอกาสผมได้มีที่ยืนในสังคมด้วยครับแล้วก็ขอความเมตตาด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชื่อแน่ว่ามีคนที่จะให้ให้โอกาสกับคุณจักรพันธ์
ครับครับ
อย่างที่ ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะฮะเป็นผู้ที่กลับใจก่อน ที่จะมอบตัวตอนนี้เป็นเวลาที่เขาจะต้องได้รับบุญของตัวเองบ้าง
ครับ
นะฮะให้โอกาสนะครับกับคุณจักรพันธ์นะครับ นี่แหละครับคุณจักรพันธ์ตั้งสวัสดิ์เมืองครับขอบคุณคร
ครับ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 
ับ เห็นบอกว่าคุณจักรพันธ์ ยกเมียให้คนอื่นเลยเหรอ
เข้า
จริงเหรอ
ผมผมบอกเขาว่าให้ให้ไปหาครอบครัวใหม่เลยเพราะว่าผมไม่รู้จะติดนานเท่าไหร่
ตอนนี้คือเข้าเรือนจำแล้ว
ตอนนั้นเข้าเรือนจำแล้วเข้ามาเยี่ยมแต่เขาตอบผมว่า
และเขามาเยี่ยม
ไม่ต้องพูดอะไร แล้วไม่ไม่ต้องคิดอะไรด้วย เขาอะจะอยู่แบบเรื่อยๆแล้วก็อยากให้ผมอะอยู่แบบเรื่อยๆเหมือนกัน คำคำเนี่ยผมจำได้ถึงปัจจุบันนะเก่งมาก คนคุกจะสามารถคุยกับก้อนหินก็ได้คุยกับมดเลี้ยงมด เขาจะรู้เลยมดตัวเนี้ยมันหน้าตาเป็นไงไงไงแล้วมันจะมาเวลาไหน เวลาเขากินข้าวเสร็จปุ๊บเขาจะเอาข้าวสี่ห้าเม็ดข้าวสุกสี่ห้าเม็ดพกขึ้นห้องด้วยเอาไปตั้งไว้แล้วมดตัวเนี้ยมันจะเดินมามากิน แปลกบางคนเลี้ยงจิ้งจก มันมามาด้วยจิ้งจกแล้วใครไปทำจิ้งจกมันไม่ได้นะโอ้โห ยิ่งกว่าไปตีหมาเขาอีก อืม
เออ
ผมผมเลี้ยงจิ้งหรีด
จริงเหรอ
ครับโปเต้
เออ
จิ้งหรีดจะเราจะตั้งชื่อให้มันถ้าทำที่นอนเป็นฟูกเป็นหมอนได้ทำแล้ว
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ